เรียกพ่อพ่อเหรอ พ่อพ่อ
爸爸
พ่อพ่อทะเลเรียก พ่อพ่อใช่ไหมคะหนูเรียกพ่อพ่อ
爸爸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 
หนูก็เรียกหลายทีเลยอะ
爸爸
พ่อพ่อ พ่อพ่อ
爸爸
เออแต่เขาเรียกป๊าป๊าเนาะ มันคงออกเสียงง่ายกว่าพ่อพ่อเหรอลูก
爸爸
โอ้น่ารักจังเลย น่ารัก แล้วไหนแม่แม่ไหนแม่แม่
แม่นะ
ชัดมากเลย แม่แม่เหรอคะ
แม่นะ
โอ้แม่จะร้องไห้แล้วนะ แม่จะร้องไห้แล้วนะเลย
แม่นะ
ชัดมากเลย แม่แม่เหรอคะ
แม่นะ แม่นะ
โอ้แม่จะร้องไห้แล้วนะ